การนอนไม่หลับนะครับมันมีที่มาที่ไปอยู่แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะรู้ตัวเองได้อย่างไรว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่หลับยากเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกว่าหลับดีทั้งคืนนะตื่นก็ไม่บ่อยแต่ว่าตอนเช้ามาเนี่ยไม่สดชื่นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราหลับดีนะครับเราต้องดูว่าหลับลึกด้วยเพราะว่าวงจรการนอนของเราเนี่ยนะครับในหนึ่งคืนเนี่ยจะมีหลายๆวงจรแต่ละวงจรก็จะมีระยะสามระยะคือระยะหลับตื้นระยะหลับลึกและระยะหลับฝันครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่คงที่แล้วก็ไม่เกิดโรคร้ายอย่างอื่นเนี่ยเราต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่าหลับลึกครับ การที่หลับลึกเนี่ยสังเกตได้ง่ายอยู่สัก สามสี่ อย่างครับอันแรกครับคุณต้องนอนต่อเนื่องอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันโดยที่ไม่นับช่วงงีบกลางวัน อันต่อมาครับก็คือว่า คุณจะต้องฝันไม่เยอะคือฝันได้นะแต่ต้องฝันไม่เยอะเป็นตุเป็นตะจำความฝันได้เป็นเรื่องเป็นราวอันนั้นแปลว่าหลับไม่ลึกพออันต่อมาครับข้อสาม คุณควรจะต้องตื่นนอนได้คืนหนึ่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งครั้งนะครับถ้าตื่นเกินหนึ่งครั้งแปลว่าทำให้สมองคุณเนี่ยพักผ่อนได้ไม่เพียงพอนะครับเนาะคุณจึงตื่นเกินหนึ่งครั้งและสุดท้ายครับถ้าคุณหลับดีๆหลับลึกดีๆเนี่ยตอนตื่นเช้ามาคุณต้องสดชื่นครับ ถ้าคุณไม่สดชื่นแปลว่าทั้งคืนที่คุณบอกว่าหลับและคุณภาพดีเนี่ยแปลว่าคุณหลับไม่ลึกพอและที่สำคัญครับ ถ้าเราหลับไม่ลึกพอเนี่ยมันจะส่อแววส่งผลให้เกิดสามโรคร้ายที่คุณก็อาจจะคิดไม่ถึงครับโรคแรกครับโรคซึมเศร้ากำเริบโรคซึมเศร้ากำเริบเนี่ยนะครับเป็นโรคโรคหนึ่งที่มันมีที่มาที่ไปอยู่คุณไม่จำเป็นต้องเศร้าไม่จำเป็นต้องแบบมีความเสียใจกระทันหันนะครับแต่อาการเศร้านั้นเนี่ยมันเกิดแบบไม่ต้องมีต้นเหตุก็ได้และการนอนไม่หลับครับก็เป็นจุดอันนึงที่เป็นจุดชนวนทำให้โรคนี้มันกำเริบได้ อาการเศร้าอาจจะเป็นเศร้าแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากพบใครอยู่เฉยๆรู้สึกเศร้าหลักร้องไห้คนเดียวรู้สึกตนเองไร้ค่าและถ้าอาการเหล่านี้นะครับเป็นตั้งแต่เกินสองสัปดาห์ขึ้นไปเรียกว่าโรคซึมเศร้าซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยมีโอกาสความเสี่ยงในบางรายเนี่ยจะมีโอกาสมีความคิดอยากรู้สึกทำลายตัวเองได้นะครับหรือหรืออยากฆ่าตัวตายได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับติดต่อนะครับรักษาหรือ หาคนใกล้ตัวที่เขายอมรับฟังคุณไม่ตัดสินคุณไม่ฟันธงคุณว่าคุณเป็นอะไรแต่พอเราฟังคุณเสร็จพาคุณไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้คือจิตแพทย์และรักษาคุณตามขั้นตอนโรคนี้รักษาหายหายได้คือหายขาดเลยครับ อาจจะบางคนมียากินต่อเนื่องบางคนไม่ต้องกินยาแล้วแต่คนแต่ แต่โรคนี้มันก็เหมือนโรคหวัดทั่วไปที่เป็นแล้วก็หายได้อย่าจมปลักกับตัวเองในเรื่องของความเศร้านะครับข้อสองครับ ไมเกรนกำเริบ เมื่อเราหลับไม่ดีหลับไม่ลึกพอโรคไมเกรนอาจจะกำเริบได้โรคไมเกรนเนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะครับมักจะปวดครึ่งซีกปวดขมับปวดเบ้าตาสันจมูกปวดคอบ่าไหล่ปวดท้ายทอยเดี๋ยวขวาบ้างซ้ายบ้างสลับไปสลับมาบางคนมึนๆเวียนๆงงๆนะครับซึ่งโรคไมเกรนเนี่ยนะครับมีทั้งมึนหัวแล้วก็ปวดหัวที่สำคัญโรคไมเกรนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปครับมีโอกาสนะครับร้ายแรงสุดของโรคนี้เนี่ยคือภาวะแทรกซ้อนที่เรียกว่า migrainous infarction ซึ่งเกิดภาวะเนื้อสมองตายและหลอดเลือดสมองตีบตันจากโรคไมเกรนได้และทำให้คุณพิการครึ่งซีกได้ครับดังนั้นเนี่ยแค่นอนไม่หลับอย่างเดียวไมเกรนกำเริบนี้น่าเสียดายมากเพียงแค่คุณดูแลตัวเองให้หลับดีๆไมเกรนอยู่ในการควบคุมดีๆโอกาสเหล่านั้นก็จะเกิดน้อยลงครับและอันสุดท้ายครับที่หลายคนอาจจะแบบนึกไม่ถึงนะหลายคนเนี่ยเป็นโรคความดันหรือไม่ต้องเป็นความดันก็ได้แต่ถ้าคุณสังเกตว่าคืนไหนที่คุณนอนไม่หลับหรือคุณหลับไม่ลึกพอตามที่ผมบอกไปเมื่อต้นต้นคลิปนี้เนี่ยคุณตื่นเช้ามาวัดความดันถ้าบังเอิญในวัดนะความดันคุณจะขึ้น อย่างน้อยปกติวันหนึ่งอาจจะวัดทุกวันหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบแต่วันไหนหลับไม่ดีนะหลับไม่ลึกพอเนี่ยวันรุ่งขึ้นตอนเช้าวัดขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แปลว่าการหลับไม่ลึกพอครับเป็นต้นทางทำให้คุมความดันได้ไม่ดีหลับไม่ลึกพอคืออะไรบางคนก็หลับลึกพอแล้วแต่คืนนั้นแบบรับแขกนะมีเพื่อนมาจากนู่นนี่นั่นมาหาบ้านเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นสุดท้ายพอคุณเป็นความดันอยู่แล้วและช่วงนี้คุมความดันได้ไม่ดีเพราะรับแขกเยอะพักผ่อนไม่เพียงพอเห็นไหม และต้นทางนะครับของโรคร้ายอื่นๆจากความดันสูงเนี่ยก็คือโลหิตสมองแตกกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันโลหิตสมองตีบฉับพลันหลอดเลือดส่วนปลายตีบฉับพลันมีโอกาสพิการหรือกระทั่งเสียชีวิตได้เห็นไหมแค่นอนไม่หลับเนี่ยความดันขึ้นนิดเดียวโอกาสเป็นโรคร้ายได้หลายๆอย่างเลยนะครับ